แท็กอวดความน่ารักของลูกชายอย่างน้องภารันค่ะ เป็นอีกหนึ่งคุณพ่อสายห้าวที่ไม่ค่อยออกมาโชว์โมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งกับภรรยาสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าหลังจากที่เจ้าตัวกับแฟนสาวอย่างน้องเบลอดิลาได้มีโซ่ทองคล้องใจมาเติมเต็มชีวิตให้กับทั้งคู่ก็ดูแล้วมีความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะ ปัจจุบันน้องภารันนั้นก็เติบโตเป็นหนุ่มน้อยแล้วล่ะค่ะฉายแววความหล่อเหมือนกับพ่อแท็กเข้าไปทุกวัน พร้อมทั้งสาวเบลเองเนี่ยก็ทำหน้าที่คุณแม่และศรีภรรยาแบบไม่มีขาดตกบกพร่องเลย ถึงแม้ว่าหนุ่มแท็กเองจะไม่ค่อยออกมาโพสต์ภาพลูกชายและครอบครัวได้เห็นกันเท่าไหร่นัก แต่เขาก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่นดูแลครอบครัวได้ดีมากๆ จนทางด้านภรรยาเนี่ยต้องแอบมาแชร์ภาพน่ารักของความเป็นพ่อและความเป็นลูกเลยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยว่าน้องภารันนั้นเป็นอีกหนึ่งเด็กที่น่ารักแสนซน แถมมีพัฒนาการฉลาดสมวัยจริงๆ ทำเอาคุณปู่ถึงกับหลงหลานสุดๆเลยแหละค่ะ ทางด้านของล่าสุดนี้สาวเบลเองออกมาเผยภาพความแสบของลูกชายว่า ใช่ค่ะ ลูกแม่ไม่เคยมีคำว่าเรียบร้อย พอกินข้าวเสร็จก็จะดีดประมาณนี้แหละ ใครที่อยากลดน้ำหนักจะเชิญมาเลี้ยง1วันค่ะ แฮชแท็กต่อให้เลย เหลือ 3 ชั่วโมงก็ได้ แฮชแท็กภารันคูณร้อย พ่อเจ้าประคุณขนุนหนังของแม่ แม่จะเป็นยังไงเรามาชมกันค่ะ